เอาควรซื้อเนาใดหรือว่ามีโคกกำนดงนาใดเขาต้องเลี้ยงอยากให้มันได้ฮนะอันนี้เขาการเนาะคันว่าซื้อเป็นหนูหนูเดือนปลายหาสองเดือนนี่มันจะนานเกิดเนาะโอ้ดิมันจะอานสี่ห้าเดือนขึ้นเมือมันจะเกิดสุขสบายดีพี่นอ้องเนาะวันนี้พบกันสเสก่นเคยกับส่องบันนอกสบาย วัอนี้ข้าวเจ้าจะมีโอกาสเมืองงามยำดีได้มายำสมฟาร์มเลี้ยงหนูฟุกเนาะของทางอ้ายเพิ่้วก็เลี้ยงมันนี้ก็ใหญ่หลายเตื้อเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาหมเพื่อนเลาะเลาะเบิ่งเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งด้านนั้นเนาะุโอ้โหพอถันใหญ่ากเลยิน้อยเดี๋ย โอ้ตนะัวใหญ่นา oh, mm ่อยโอ้รูแปดรูแปดอ๋อกูเนาะไอเนาะรูไปเลยเอาเลยอือสบายดีไอขอสัมภาษณ์เนี่ยทั้งหมดนี่เจะาตูวไอมั่วร้อยฝ่ายโถงเ่ะร้อยฝ่ายอ๋อน้อยตัวน้อยอืมเลี้ยงมาโดดหรอ ได้ปีปลา่เลยเโอ้ปีปไา่มันฝากนี้กัแม่นบะแม่นแม่นแม่แม่นเหน่นอนโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เป็นกำลังขยายออกอยู่เนาะสำนนข้างนรแปดตัวนี้เนาะโลแปดขีดอ๋ตัวใหญ่เนาะตังหใหญ่สุดเราบอกไอนี่ตัวนี้ใหญ่สุดสองรูเนาะอืมอืมอืม คนจนเด้งเลยเนาะสายลำพูนด้วยสายพันสายลำพูนสายพันลพูนเโอ้โอ้โอ้มีสัวดนีมีสองพันพรกลนพระกลนกับลำพูนลำพูนสับปนอะไรล่ะอ้ออกเด้งเด้งเลยเนาะตั้นี้โหดเจ็ดโลดเจ็ดขีดอ้ใหญ่เติบเนาะโ ตัวไซรัชี่นี้เขาเขาจะแบ่งกันมนาะถ้าจะไปเลี้ยงเนาะ oh. เขาขายเป็นคีดเลยนะคีดหนึ่งสามสิบพันเป็นราคาแบ่งปันเนาะแม่งละ่ะบบได้คันว่าคู่น้อยเลยคู่ละแสนคู่น้อยคู่ละแสนคู่ละแสน,นที่เดือนปลายเดือนครึ่งแล้วโอ้อายุได้เดือนปลายเนาะเดือนครึ่งประมาณนี้เดือนครึ่งแล้วคู่ละแสน ในทางฟาร์มเพิ่นก็มีอุปกรณ์มีมือมีคิมคุยอาหารพร้อมผู้ใดสนใจเดี๋ยวที่ฝากเบอร์เพิ่นไว้อยู่ท้ายคลิปเลยเนาะผู้ใดสนใจสถานที่อยู่ใส่ไออยู่บ้านใหม่เมืองสีโคบ้านใหม่เมืองสีโคเนาะผู้ใดที่มาบันทึกเดี๋ยวค่อยจะฝากเบอร์ไว้ละกันเดี๋ยวโทรประสานน้ำเพิ่อน สามารถเลี้ยงจำน่ายได้คู่ละเศษขีดเลยโอ้เสลี่ยนี่ประมาณจะขีดไออันหนตัวนี้มันหนาสี่ห้าขีดแล้วนี่ประมาณห้าขีดเนาะอจำนายช้วยอาหารพร้อมดีดีอุปกรณ์ครบสุดเลยสำหรับมู่เพื่อนผู้ใดที่สนใจอยากเลี้ยงหนูเนาะก็พักหาเพิ่นได้ถือผ้าเลยถือผ้าตัวถือผ้านี่เขาก็จำนายบ่ายอยังยัง่ไ็้จำนายเพื่อนตัวนี้ยังขยายก่อนเนาะ แบบแของแงม่จะดูเป็นต้นรวมทั้งหมดนี่เป็นห้องเป็นห้องบ่ไอหกสิบปลายบ่อ๋อหกสิบปลายบ่อไส้นี่ไส้เป็นพอ่อวันหรือกอ่ออ่างเอาก่อโอ้ก่ออ่างเนาะถือว่าบอ่อหนึ่งนี่มีเป็นคู่เป็นคู่บ่ไยหรือนี่แม่นอันคู่หนึ่งคู่หนึ่งรถเนี่เดี๋ยวซีเฮาซีถามมันขั้นตอนเหล็กเหล็กท,ทำอีททำอีเพิ่นจะเลี้ยงอะไรเนาะเดี๋ยวเฮาซีสัมภาษณ์ทำอีททำอีนี่ไออัน สมมติเขาซื้อไปแล้วเขาเฮ็ดแนวใดหร่คำแนะนำนะคับต้นหกกะเฮ็ดก็อ้างเนะโดยเฮ็ดบ่อเรียบร้อยเขาจะแปรอู่ไปบ่อนี้ขนาดเท่าไหร่ไอ้กวางยาวคูณแปดสิบเล็กเล็กกับแปดสิบโอ้แปดสิบคูณแปดสิบเนาะทางทางฟาร์มเฮามีอันนั้นพร้อมระบบน้ำพร้อมระบบน้ำปอโตูของโอ้เป็นเป็นอันท่อนี่หว่าแม่ระบบน้ำปอโต้เป็นหัวทุกเด็ดๆฟังโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวห้อที่ไปเบิ้งปากคุณเนาะหัวน้ำระบบโอโต้เนาะมีมีขายมีเป็นว้าวให้เลยวะโอ้ยก็ะจำได้เนาะตรงนี้เนาะนคัพร้อมชุดหางนี่หละแม่นเลยกับหัวจุกก็แม่นชุดตั้งสามสิบพันเจ็บตัวนี้โอ้ราคาก็ไม่ได้แพงเนาะสนุกสักหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจอยากเลี้ยงเนาะคันว่าเอาหลายฮักกระลุดให้คุณต้องซับแปะคัน พร้อมหอดุกวันนี้การให้อาหารนี่ไอ้ให้นวดใดเถื่อนนให้ตอนเศร้าตอนเศร้าแล้วก็ตอนแล็วโอ้ถือว่าสองเทื่อนต่อมื้อนะ้ดอาหารลักๆนี้เขาเป็นอาหารประเภทใดอาหารหมูหมูหมูของลาวนี่แหละหัวอาหารหมูเนาะเก้าแปดสองเบอร์เก้าแปดสองเนาะโอ้ให้ให้หลายบมหรือว่าเน่าใด ให้เธอหนึ่งตามมาน่ะหนูเราสังเกตบางหนูว่ามันกินเนาะพวกได้กินบดอ,อืมพอกได้กินบุบดนนาเดีย๋ดวยวเดยตามปริมาณที่มันกินตัวจริงครทำให้มันใส่หลายหลายหนูหนูนี่มันจะเครียดออกไส้หลายอืมอันนี้มันเฮ็ดนนนะห้างเันห่าน่ะเฮ็ดบนหมดบนมันนอนหลับอ,อีู่โอ้ตัวนี้ใส่แลนวก็ใส่ล้ำคุนตัวนี้ ตัวนี้มงินหาเขาได้อันน่ะสามเดือนตัวนี้โลนึงนี่โสามเดือนโลนึงก็คุ้มแล้วเนาะใหญ่ไวอยู่เขาเขาสังเกตเบ้างนะเดียสายพันธุ์ยกตัวอย่างนี่สายพันธุ์ลำพูนนี่ลำพูนนี่ตูมันจะยาวตัวยาวเนาะแม่นล่ะโอ้สังเกตบางคนมันนี่เปนคนมันทำง่นปนมันมาสายพันธุ์ตัวหนึ่งนดิมีีอกตัวหนึ่งสายพันธุ์สกุลตัวไหนสกุลบอกแม่นล่ะ มันมันต่างกันอะไรตัวนี้มันตั้งกันนะลำตัวมันจะสั้นอืมคันสายพันลำพูนแล้วมันยาวบัดสีคนเด้ต่างกัน่และตัวนี้ออกอย่างแดงๆทางห่างเนาะตัวนั้นด้มันมีบบกลำพูนกันตัวนี้ก็เลยเกิดทีว่ากุ้นอยู่เด้เนาะ แต่ว่าเขาก็ต้องเซฟตี้เขาเด้อต้องมีอุปกรณ์ในการหนีบจับมันเวลาเขาจับหนูเขาก็ต้องมีเลยต้องมีตัวนี้นะครือฮาว์าโอ้มันต้องป้องเนาะโอ้โอ้โอ้แค่เขาแค่เขาได้สัมผัสมันตลอดแล้วก็มันกับสกูนเนาะเพราะว่าคอกในมบนต้องเฮ็ดบอลลี่ เวลาเขามาเกืดอาหารแล้วให้ม so ันเห็นวะมันเห็นหอาตลอดแล้วมันจะคุ้นหอาเลยอันนี้มันเป็นคัว่าเฮ็ดบอนลี้ให้มันแล้วมันจะเวลาเขาเปวดขึ้นมาแล้วมันจะเข้าแ่นลี้เลยมันจะโอจะเหย่หอานะเห่เนาะบกุ้นอันท่อนี้เป็นท่อน้ําเสียบอะไอแม่อะไรเป็นท่อน้ําเสียตะเวลามันจิดอยู่ไหนเนาะมันจะน้ําเสียออกมานอกเลยอมันจะโบเฮียใส่คอกคอกมันจะโบหม็นนะ เด้อเด้อด้โอ้อันนี้ก็เทคนิคดีๆเนาะท่านผู้ชมถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถขโมยตายไปเลี้ยงอันนั้นละสะกดเนาะแต่เนาะโอ้การใหญ่คือกันใหญ่ตัวนี้มันเออ่โรซี่อยู่นะโรซี่โอ้สะกดใส่พันธุ์สะกดด้วยพี่น้องขนเนาะมันก็ออกเยอะเด้งคือกันเนาะแสดงว่าเด้งเตะห่างไปเลยเนาะแต่ก้นไปโอ้ สำหรับการแพร่พันธุ์ในระหว่างสองสายพันธุ์นี่ตัวใดมันมันได้ผลดีกว่าไอ้หรือว่าหญ่ไว้กลัวหรือก็ไ้่ไญ่ไว้กลัวนี่มันสายพันธุ์นั้นได้ลำพูนเลยลำพูนหญ่หญ่แช่ว่าให้ลูกนี้ม่นสายสายพันธุ <rasp> ์นั้นสกุลสกุลนั่นแหละให้ลูกหลายบดหรือว่าให้ลูกไวไวอีกไอะไรไวแล้วกันลาลนะตัวแม่แม่เหรอตัวแม่โอ้ สเรียแล้วอันตูหนึ่งนี้เกิดลูกในจักจักตูวลูกมันมันก็อิงตามมันแม่ถ้าว่าแม่หวัวสาวแล้วมันก็จะเกิดน้อยคล้ายๆคือเกิดกับอ,อันนั้นนะพบประมาณมอ,งอ 4, 5, ่งลาที่ห้าหกตัวขึ้นมืงโอ้หละพันหดเด้พญาหส่วนหลเขาพบเห็นแบบใดเด้พญาหนี่ มันจะเป็นเป็นเป็น,เป,นเป็นกากเนาะอันนั้นฟิวหนังวัน<อ>เขาเขาต้องควรอันนั้นอนามัยเนาะอทิตนึงอนามัยท่นนึงอนามัยพื้นอ่ามมาและและมันมีอันนั้นมีแป้งแป้งแป้งก่าหมาเนะาะก่าหมา<อ>งวยใช่มันมีเห็บเนาะมีเห็บมีเห็บอยู่ในนี่เราถือว่าเห็บตัวนั้นก็นถือว่าแล้วเนาะปัญหาอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอนาไม้เช่นนึงอนามัยเนาะ กดออกหมดเลยเหรอแม่กดออกหมดเลยแล้วเขาก็ห้วยใช่ไหมห้วยอันนั้นห้วยขี้แคบใช่ไหมขี้มันก็ไปใส่ต้นไม้ได้โอ้งามต้นไม้เลยแบบลักษณะคือเขาเจ้าหลายคนว่าว่าเวลามันเกิดลูกต้องได้แยกตัวผู้ออกหมดเลยนั่นเด็กขั้นเฮาอันนั้นละผสมกันตั้งแต่น้อยเหรอโบต้องแยกกันได้เพราะมันมันมันสิ้นเคยกันเลยโอ้ถ้าว่าเฮาเฮาตัวผู้ทางอื่นมาใส่นี่เขาจะต้องได้แยกอันนั้น เวลาผสมประมาณม้งสาวปลายมือหรือหาเดือนหนึ่งนี่ก็เกิดละแล้วเขาต้องได้แยกเนาะประเทศนองแค้นวะเนกมันกลิ่นกันวะมันกัดกัดกัดลูกตายเลยโอ้เดี๋ยยยสมมุติเขาเอาอันแบบคือหนูหนูฟุกลาดนี่มาผสมนี่ได้บ่หรือยนะเด้หนูลาดบ้านเขามันบัวใหญ่น่ะบัวใหญ่เนาะมันเลี้ยงไปพอนปีตึงกต่ซ่่มเขียนนี่แหละได้อยู่โลนึง แต่ว่าดูพันธ์เขานี่มันมันใหญ่ได้น้ำหนักเว้าง่ายๆก็คือเป็นพันธ์ุที่เขาเจ้าผสมมาแล้วนเนาะเขาเจ้าผ้าแล้วโอเคโอเคคโโอโอ้ยังหลายเลยสมปุณฝุน,นผู้ใดสนใจหรือว่าอยากโห้วิธีการเลี้ยงเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อโพพันธ์ุน้ำเพิ่นก็ได้แล้วอุปกรณ์ของเพิ่นก็นมีครบเล้เนาะมีทั้ง เป็นบสบมือครีม,ม,มกับหนูเพ่นก็มีจำหน่ายแล้วก็มีทั้งถ้วยอาหารมีวาวมีอุปกรณ์ให้น้ำย่างต่างๆก็ผู้ใดสนใจก็อยากลองเลี้ยงบึงหรือว่ามือใหม่นะอยากสนใจอยากเลี้ยงอยากฮ็ดธุรกิจนี้หรือว่าเลี้ยงไว้อยู่เฮื่อนอยู่ยางเพื่อบึงเพื่อส้มกะสามารถรตริดต่อประสานงานกับเพื่อนได้แล้วก็ปรึกษานำเพื่อนว่าควรเฮิตเนาใดเนวใด สามารถสอบถามน้เพึ่นได้เนาะอันนั้นไดเสลียเดือนหนึ่งจำนายได้จักโตอันน่ะโดยโดยรวมได้หลายคู่เติบได้มั่งมั่งมันมงกันนะตาโกโตนะตาโกโตเนาะลูกค้าเขาส่วนหลายคนทั้งใดเด้คุณตั้งแข่งส่วนหลายตั้งแข่งเขาเ้าฝากให้บ่ฝากให้ฝากบริษัทอันไหนเกี้ยงไก่ได้โอ้ษัเจี้ยงไก่ บุิษัท์เ<ร>ก่งไก่ไอเดียคนส่งก็ได้ริษัทไอเดียคนส่งเฟิร์นฮับเนาะผู้ใดสนใจก็สั่งเฟิร์นได้เฟิร์นฝากทั่วประเท<อ>ศเราที่มีสาขาคนส่งนั้นเกียงไก่กับไ,ไ,ไอเดียเนาะไอเดียคนส่งเดี๋ยวเฟิร์นจะจัดการให้แล้วกับเฟิร์นที่ฝากไว้ให้ผู้ใดที่สนใจต่อไปเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะอยากให้เพิ่อนนั้นฝากว่าฝากถึงลูกค้าผู้ที่ซื้อไปหรือว่าลูกค้าใหม่ที่จะสนใจนี่ คนจะแนะนำนอไดต้ตืมกะเดี๋ยวสี่ถามมันเอาไอ่ลองให้ข้อมูลหรือฝากถึงลูกค้าผู้ที่สนใจได้เอาควรซื้อนอได้หรือว่ามีข้อกำนหนดนอใดเขาต้องเลี้ยงยับให้มันได้ฮนะอ,อ,อันนี้เขาการเนาะคันว่าซื้อเป็นนูนูเดือนปลายหาสองเดือนนี่มันจะนานเกิดเนาะโอ้ดิมันจะน,น่นซี่ห้า 4, เดือนขึ้นเมืองมันจะเกิดถ้าว่าซื้อเป็นพ่อแม่พันุไป เดือนปลายมันก็เกิดแล้วเดือนปลายหาสงเดือนนี่นะเดอนเดินเดแสดงว่าเราต้องซื้อตัวใหญ่เนาะถ้าว่ามือไม่โบเข้าใจแหละโทรโทรสอบถามเขาได้เลยนเลเขาจิบฝากเบอร์ไว้ให้เนาะเดินเดนโอเคเอาสำหรับคลิปนี้เนาะการทับซุมฟาร์มหนูของเพื่อนกับถือว่าจะขอจบเพียงเท่านี้เนาะกับมิเตอ่ยจะ ผู้ใดสนใจอยากได้หรือ,อยากมีข้อมู้หรืออยากสอบถามอย่างเพิ่มเติมการสามารถติดต่อพ่อพันธ์ตามเบอร์โทรที่ข้าพเจ้าโซ่ไว้ยในคลิปนี้ได้เลยเนาะ